เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติในปีพุทธศักราช 2564 ในปีนี้ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกครั้งหนึ่ง ครับในปีนี้โรงเรียนไม่สามารถที่จะกิจกรรมวันแม่แห่งชาติเพื่อให้ลูกๆนั้นได้แสดงออกซึ่งความ รัก และความกตัญญู สำนึกในพระคุณของคุณแม่ ที่โรงเรียนได้ นะครับ โรงเรียนหยุดเรียน โดยให้นักเรียนนั้นไปเรียนอยู่ที่บ้าน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โรงเรียน ต้องเชื่อมโยงกับทางผู้ปกครอง เพื่อ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ และพัฒนาการเรียนของนักเรียนร่วมกับทางโรงเรียนทางครูประจำชั้น ต้องขอกราบขอบพระคุณทางท่านผู้ปกครองนักเรียน เป็นอย่างสูงยิ่งที่ ได้ดูแลนักเรียนตลอดที่โรงเรียนได้หยุดมา กับผมในนามผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดสิมนั้น ต้องขอขอบพระคุณทางผู้ปกครอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแม่ ซึ่งต้องเหน็ดเหนื่อยการไปทำงานร่วมกับคุณพ่อ นะครับ และตอนเย็นกลับมา ครับต้องมาดูแลลูกๆรวมทั้งต้องดูแลครอบครัว ก็ถือว่าเป็นสิ่งภาระที่ หนักในช่วงนี้ ในโอกาสวันแม่แห่งชาติ วันที่ 12 สิงหาคม 2564 ในปีนี้ โรงเรียน ของเราก็ได้จัดกิจกรรม กับผม ในนาม ผู้อำนวยการคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเรานับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวกุสิม ได้โปรดดลบันดาลให้คุณแม่ทุกท่านนั้นได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดและหวังสิ่งใดขอให้สมดังมุ่งมั่นปรารถนา มีชีวิตที่ยืนนาน อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกตลอดไป โอกาสนี้ ขอขอบคุณครับ
แม่ยิ่งใหญ่หาใดเปรียบ สุดจะเทียบเทียมได้ในโลกหล้า เพราะแม่นั้นให้กำเนิดเกิดลูกมา คุณของข้าน้ำนมหาใดปราณ ครับ สวัสดีครับ กับผมนายบุญมาเลิศชัย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกุดสิม วันนี้นะครับก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะครับ ก็คือวันแม่แห่งชาตินะครับ ประจำปีการศึกษา 2564 นะครับ ซึ่งปีนี้ปกติเนี่ย เราก็ไม่ได้จัดการเรียนการสอนนะครับที่โรงเรียนเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ปีนี้วันแม่แห่งชาติก็มีการจัดกิจกรรมเช่นเคยนะครับ แต่รูปแบบของกิจกรรมก็จะเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งวันนี้เราได้ รับ ความอนุเคราะห์นะครับ ความเมตตาจาก คุณแม่นะครับ แม่พร เพชรฤทธิ์นะครับ หรือคุณยายของของเรานะครับ วันนี้ท่านก็ จะมาให้ ความรู้และก็มาให้พรสิ่งที่ดีๆนะครับ กับพ่อแม่พี่น้องและก็ลูกหลานนะครับ ชาวตำบลหนองทุ่มของเรานะครับ วันนี้ขอกราบเรียนเชิญนะครับ คุณแม่พรนะครับ ให้ข้อคิดให้สิ่งดีๆนะครับ กับชุมชนของเราครับกราบเรียนเชิญครับผม
สวัสดีค่ะ ยายกับแม่ของเพชรฤทธิ์บ้านกุดสิมเฮานี่แหละหมู่7เพิ่น ได้เชิญมา อวยพรให้ เป็นแม่เนาะ
ครับ
นับถือเป็นวันแม่มื้อนี้วันแม่ซ้ำแม่มาอวยพร มา อวยพรให้ลูกให้หลานให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ตำบลเฮาและบ้านเฮานี่แหละบ้านกุดสิมตำบลหนองทุ่มเนี่ย ยายขออวยพร ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิดตำบลเฮานี่แหละอยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง บ่ให้เจ็บให้ป่วยแหละ ให้พวก ลูกๆหลานๆโอ้คณะครูก็ได้อายุยืนเป็นสุข อายุมั่นขวัญยืน วันแม่ไปบุญหลายได้อายุฮอดมือวันแม่แต่ละปี ลูกๆหลานๆหมู่นั่นละ อายุเย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีแห้งโรคภัยแห้งไหล จ้า